พ่อน้ำไหมครับ
อ่ะ
เอาน้ำไหมครับ
ก็ได้เอามาก็ได้
ตาลเลิกงานทุ่มหนึ่งนะพ่อเดี๋ยวกลับกลับพร้อมพร้อมตาลก็ได้
อ่า
ครับ ผมเลิกเร็วได้ป่ะวันนี้ ห้าโมงได้ป่ะเดี๋ยวกลับกับพ่อแทนได้ป่ะ ได้ป่ะห้าโมง ต้องลาด้วย
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่อ๋อ พอดีพ่อผมมาจากเอ่อราชบุรีครับเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านพร้อมผมวันนี้
พ่อมึง
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนิทสนิท สนิทเขาสนิท เดี๋ยวกลับห้าโมงก็ได้พ่อผมบอกเขาแล้วเลิกงานไววันนี้ เอ้ผมเลิกงานไววันหนึ่งนะครับพี่
ฮะ
ห้าโมงเรียบร้อย
จริงเหรอ
ใช่ครับ
หน้ามึง
เอา
ไอ้ตา
ครับ
มึงเอาพ่อปลอมมาแกล้งกูอีกแล้ว เฮ้ย
พ่อผมจริงๆอ้าวพ่อ
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน เฟิร์นถ่ายปะเนี่ยเฟิร์นเฟิร์นถ่ายเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายเฟิร์นไม่ได้ถ่าย
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายเฟิร์นไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายเลยเลย
เฟิร์นถ่ายปะเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายไม่มีกล้อง
เอ้ย
พ่อผมจริงๆ
อุ้ยตายแล้วแล้วโอ้ยพ่อมึงอะไรไม่เหมือนหน้าเหมือนมึงเลย
ไม่เหมือนได้ไงเนี่ยนะ
ไหนไหนไหนมึงลองเปิดหน้าผากดิ
นี่
อุ้ยเหมือนแล้ว
เห็นไหม
เฮ้ยอันนี้คุณลุงเขาจ้างมาเท่าไหร่ครับคุณลุง
ไม่รู้พ่อผม
โอ้จาน
พ่อเขาไม่เชื่อบอกเขาหน่อยดิ
มึงเคยบอกพ่อมึงไม่อยากออก YouTube เขินด้วย
ก็ใช่แต่วันนี้เขามาที่ทำงานแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านพร้อมกันมาหาที่บ้านผมวันนี้
อันนี้ช่องวันเหรอฮะหรือว่าแสดงช่องไหนเป็นหลัก
ช่อง Epic Time เนี่ยแหละไม่ใช่
ตายตาย
พ่อเขาไม่เชื่อบอกเขาหน่อยดิ
ตายอะไรครับพิม
มีมารยาท
ก็พ่อจริงๆพ่อคนอื่นน่ะ
พี่พ่อผมจริงๆ
ฮะ
พี่ทีมพี่แป้งช่วยบอกหน่อยดิ
ขอโทษนะคะพ่อขอโทษนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
พ่อผมจริงๆเดี๋ยวกลับพร้อมกัน
โอ้ยตาลตาลจะมามุกไหนตาลโอ้โหหานักแสดงหัวแบบ skinhead มาเลยอ่ะอุ้ยตาลนึกว่ากูไม่รู้หรอกว่ากูหากล้องอยู่โอ้โหไม่พอเถอะจะมันจะมามุกไหนแบบแบบไหนอุ้ยอยากจะจะให้เล่น
เขาแกล้งคนอื่นจนหลอน
คือมึงอะหลอนเอามาแกล้งกู
เอา
ไหนไหนตาลเราเปิดหน้าผากนี้
นี่อุ้ยแสบตา
โอ้ยแสบตา เฮ้ยอันนี้จะให้พี่เล่นบทยังไงให้พี่เล่นบทยังไงแบบออกชานมไหม
ไม่ใช
โอ้ตายตายแล้วเอาไงพี่แป้งอันนี้คุณพ่อจะมา
่ แกล้งคนอื่นจนหลอนแล้ว
อันนี้ถามจริงเขาให้บทเขามายังไงให้แบบเล่นแบบดุดุหรือแบบนิ่งๆผมว่าสมมติรู้คิดทั้งสตูนะคลิปเนี้ยตายนะ
โอ้โหเลย
อ้าวกูอิ่มกูต้องเลยดิ
พี่ทีมช่วยด้วย
คุณพ่ออย่าไปสนใจหมาหมาเห่านะคะ
พี่ทีมช่วยด้วย
อุ้ย
พอดีแบบมันไม่ค่อยเชื่องวันนี้เขา
พี่ทีมช่วยด้วย
อาจจะโดนแกล้งเยอะจนหลอนนิดหน่อยค่ะ
อุ้ย อุ้ย
เอกพ่อผมจริง
สตูมันขำๆ
ตายแล
เฉยๆค่ะ
้วถ้าทีมเอาด้วยถ้าทีมแกล้งเอาด้วยว่ะตาลกูเคยบอกว่าให้เอาพ่อมึงมามึงบอกพี่พ่อผมไม่อยากออกคลิปพ่อผมแบบไม่อยากมา
เหมือน
ก็ไม่ได้ออกคลิปมาหาตา
สตู
เขาจะกลับ
ฮะ
มาหาตา
บ้านพร้อมผม
หรอ
ไปเยี่ยมบ้านไปหากันมา
ไม่ ไม่ไม่พ่อคุณผมเคยบอกหน้าพ่อคุณไม่ใช่อย่างนี้
คุณไม่เคยเห็นหน้าพ่อ ผม
หน้าไม่เหมือนเลยอ่ะพ่อมึงยังดูหนุ่มอยู่เลยมึงเลือกนักแสดงดีๆได้ป่ะ
ผมได้ทางแม่
ไม่
ผมไม่ต้องกระซิบก็ได้
ไม่ คุณคุณเลิกเล่นละครแล้วคุณทับทิมคุณเลิกเล่นละครแล้วเด็กฝึกงานมึงจะเล่นละครกันไปถึงไหนเนี่ยมึงก็ออกมาเดินมาเพ่นพ่าน
แล้วดูสิมันมีกล้องไหมล่ะ
ก็หาอยู่เนี่ยหาไม่เจอ
ก็ไม่มี
มีผมว่ามีมันซ่อนอยู่แถวเนี้ย
ไม่ถ่ายไม่มีใครแอบถ่ายไม่รู้ไม่มีใครถือกล้องกับคนเนี่ยเอา
วันนี้
ให้ให้พี่ต้องเล่นยังไงใส่สูทมาหาพ่อไหม
พี่ก็เล่นแบบสุภาพสุภาพก็ได้
โอเคเก่งไปเอาชุดสูทไปที่นี้คือมุดอยากให้แบบคลิปพี่ใส่สูทคุยกับคุณพ่อยังไงแล้วเขาต้อง character ยังไงเดี๋ยวพี่เล่นให้ตอนนี้กล้องกำลังจับผมอยู่ประมาณสามทิศแต่ผมหากล้องไม่เจอตอนนี้มันอาจจะใช้กล้องวงจรปิดถ่ายอยู่ก็ได้ตอนนี้นะฮะ มามาโอ้ยมามา คุณพ่อ
ต้องมีโบด้วยพี่
เออตามเป็นไงคลิปในคลิปโอเคยังยังไงครับคุณพ่อดูเรียบร้อยไหมฮะคือคือตอนนี้คุณพ่อจะต้องเล่นบทยังไงต่อบอกไปเลยเดี๋ยวพี่บีบให้ action
ไม่มีบทไม่มีอะไรเลยพี่แค่มานั่งรอเดี๋ยวห้าโมงผมกลับบ้านไวก่อนวันนี้
โอ้ตาล นั่นเหรอโอเคเดี๋ยวผมรอดูเดี๋ยวนั่งรอปั๊บเดี๋ยวคุณพ่อลุกแล้วอยู่ลุกแล้วเดี๋ยวมี action ปุ๊บเดินไปเดินอาจจะเดินไปตบหัวในฝึกงานกูว่าอย่างนี้ เดี๋ยวรอดูอ่ะ มาเดี๋ยวบทยังไงต่อ
ผมพ่อไม่น่ามาวันนี้เลย
ให้เขาเล่นไป
ตามสบายตามสบายนะตามสบายเลยฮะคุณพ่อ
ผมบอกให้มาวันเสาร์พ่อผมบอกแล้ว
อุ้ยเนียนเล่นเนียนได้มาเพื่อเป็นเสาโอ้โหจะลุงเกียรติแก้วเนตร
ใจเย็นพ่อใจเย็น
ใจเย็นเลยเฮ้ยคือพ่อจะแสดงบทโมโหเหรอปุ๊บเดี๋ยวผมคุกเข่าให้คุณพ่อครับผมขอโทษครับเศร้าแหวงกล้องกล้องจับกล้องจับทุกมุมได้ปะพี่เล่นได้ปะ
มา มาวันเสาร์อาทิตย์ก็จบแล้ว
โอ้ยเหนื่อยมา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 เล่นบทยังไงก็มาเดี๋ยวรอรับมือ นี่คือบทให้คุณพ่อกอดอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหรอ อ๋ออ๋อมีนั่งอย่างนี้ด้วยอาจจะแบบทำหน้าตึงๆไง
พ่อครับชานมพ่อ
เอาแล้วเอาแล้วชานมมาแล้วพวกมึงเตรียมเลอะตายแล้วตายแล้วโอ้จะให้กอดชานมเหมือนไอเด็กคนนั้นเหรอกูอยาก
ไม่พ่อเอ้ยพี่ของพ่อผม
เอ้ย เอ้ยอย่าเดี๋ยวศัตรูมันเลอะกูรู้แผนมึงไอ้ตาลมึงจะเล่นอย่างนี้
ไม่ ไม่พ่อผมกินชานม
มึงบ้าปะเนี่ยหน้ามึงเลือกพ่อ character ชานม
เอาพี่แล้วผมไปกินของพ่อผมทำไม
หืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
นี่
แล้ว
เอามึงจะเล่นบทนี้ไงกูเล่นให้ก่อนเลยไง
พ่อพ่อมานั่งนี่ก่อนก็ได้พ่อมามา
เอาไปรอในรถก็ได้นะ
ไม่ไม่เดี๋ยว
เอาจะกลับแล้วเฮ้ยบทนี้น่าจะตึงแล้วพี่ต้องเครียดแล้วทุกคน
ไม่ใช่พี่
บทเป็นยังไงต่อบอกพี่หน่อยดิรู้ป่ะน้องผมไป เอ็น เจ ที วี เฮ้ยถามจริงเขาให้เท่าไหร่วะให้พวกมึงเตรียมหมดสตูไอ้เก่งหน้ามึงปลอมจัดเลยอะไรครับทีม
แล้วพานุเล่นไม่รู้เรื่องเลย
เอ้า
เขาบอกว่าไม่ใช่พ่อตาจริงๆไม่ได้จ่ายเขามาจ่าย
ไอ้ตาลจ่ายเท่าไหร่เนี่ย <laughs>
วะ
เชื่อเขาเนี่ย
เนี่ยบทต่อไปคือจะเอาชานมมาเป่าผมรู้ไงบทต่อไปคืออะไรมาเมื่อกี้ชานมนะต่อไปจะเอามาปิดคอมผมมะเนี่ย
พี่ไม่มีใครไปแกล้งพี่อะไรเลยตอนนี้
ตาล
ไม่แล้วตอนนี้ไม่ได้ทำงานเลย
เคยดูคลิปพี่มาจากอนาคตไหมตาลเนี่ย
พี่มันอ่ะพี่โดนอะไรหรือยังยังไม่มีใครแกล้งพี่เลยตอนเนี้ย
ก็คุณดูนะต่อไปนะคุณพ่อจะขึ้นไปไปไปแบบไปโมโหทีมงานตัดต่อแล้วดูทรงสักพักนะ
อะไรวะเนี่ย
คุณคุณพ่อคุณพ่อจะดราม่าแบบลูกออกจากบริษัทนี้เถอะอย่าไปอยู่เลยตาลกลับแล้วพี่ก็จะแบบตาล ตาลอย่าไปเลยพี่ขอร้องในบทจะเป็นประมาณนี้ใช่ป่ะ
อ่า
จะเอาชื่อคลิปผมพ่อทีมงานมาเอกภาณุลังแทบตายแล้วทำแนวเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวขอถ่ายพ่อไปก็ลงภูเขาอย่างนี้นะปุ๊บเป็นทำแนวแล้วเขียนว่า
เอาอย่างนี้
พ่อทีมงานมาเขียนทำแนวอย่างนี้เลย
เอาอย่างนี้เลยนะ
ได้เขียนแน่
ไปโอเคนะ
คือมาตั้งแต่เที่ยงอ่ะไม่มีอะไรเลยพี่ทุกอย่างปกติมากจนกระทั่งพี่ตื่นเนี่ย ชิบหายทั้งสตูเลย
ไม่
พานุพานุ
มันไม่
ถ้าสมมติว่าเป็นพ่อตาจริงๆพานุจะทำยังไง
ก็มันไม่จริงไง
ไงต่อ
I'm okay, I'm fine. Kinchana, Kinchana, teng neng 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 neng.
ต่อไปจะพาขึ้นห้องเลยเหรออุ้ยบทแล้วบทที่เราไปยังไงขึ้นห้องอ่ะตามที่เราขึ้นไปทำอะไรบอกบทต่อนะ
ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็อยากพาขึ้นห้องอยู่นะ
โอ้ย
ฮะ
อ่าได้แล้วเนี่ยพอรู้ทันจะกลับบ้านมึงจ้างมาเท่าไหร่มึงเล่นคุ้มยังเนี่ย
อยู่ต่อก็หาว่าปลอมอยู่บ้านก็หาว่าแสดง กูตายดีกว่า
บทคุณพ่อเครียดไปป่ะทิม ดูแบบน่าเครียดตลอดเลยไอ้เก่งเก่งมึงไปเอาลำโพงคาราโอเกะลงมาหน่อยมากูจะร้องเพลงกับคุณพ่อหน่อยอยากบอกว่ารักต้องร้องเพลงตัวเองเดี๋ยวเนี่ยถ่ายไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อาจจะร้องเพลงได้เพลงนะคุณพ่อเรียกรักเธอหมดเปล่าเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของผมเองถ้าร้องเพลงอื่นเดี๋ยวตอนนี้กล้องมันจับผมอยู่อาจจะแบบร้องลงไปแล้วเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
เราแวงเราแวง
ไปนะลำโพงมา เออลำโพงมาแล้ว
เราแวงเยอะเกิน
วางวางวาง มาทานเชิญคุณพ่อจอมแก่นมาหน่อยเร็ว
ทำอะไรครับ พ่อผมไม่ร้องเพลง
ว้ายเอาแบบเอาแบบป้ามึงที่มึงเอาป้าปลอมมาหลอกกูไง
อันนั้นปลอม <laughs> อันนี้
ตาลเหมือนกันเหมือนกัน
ไม่พ่อผมไม่ร้องเพลงจริง
ไม่มึงไม่เอาพ่อมาศัตรูหรอกมึงรู้ศัตรูเราสันดานเสีย
ไม่ได้เอามาแค่แบบมาเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว
ไม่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  เราไม่ต้องไม่กลับอ่ะ
ก็วันนี้วันอาทิตย์
เขาทำงานอยู่แต่เขาขอเลิกงานเร็วกว่าปกติแล้ว
เร็วใช่พ่อมาหา
ไม่เนียนเลยครับจริงคือแบบ
เอามีดมาหน่อยดิ
อยู่อีปิกไทม์มาแบบสองสามปีมึงจะแกล้งกูคุณพ่อเข้ามาแล้วคุณพ่อ
อ๋ออยู่นี่ฮะ
โอ้ยตาย นักแสดงต้องร้องเพลงได้ไปไปคุณพ่อสบาย
หัวใจวาย
เป็นไรครับพ่อ
อุ้ยอุ้ยบทเป็นอะไรไหมพ่อบทเศร้าเหรอหรืออะไร
บทซีเรียส
ขอนะ
พี่
อ๋อโอเคโอเคครับผมผมโอเคคุณพ่อเชิญครับเชิญนี่เขาเป็นนักเลงเก่าด้วยนะต่อยผมไม่ได้
ไม่ต้องไปฟังพ่อไม่ต้องไปฟังพ่อ
ถ้าเพลงนะคุณพ่อไอเรานั้นก็รู้จักกันมาตั้งเจ็ดแปดปีทำงานด้วยกันเจอกันทุกวันเธอก็ไม่เหลียวมาสักที เป็นไง
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ตายแล้วมึงนั่งคัดดิบอกเพื่อนคัดปั๊บกูหยุดเลย
พ่อผมไม่ร้องเพลง
อะไรนะ
พ่อผมไม่ร้อง
ไม่ร้อง
เนี่ยแล้วผมก็ไปทำงานไม่ได้ต้องมานั่งห่วงพ่อกับพี่อยู่เนี่ย
เอาเอาเอาตามบทก็ขึ้นไปข้างบนไป
ขึ้นไปร้องคนได้ไหมทางนั้น
เอาแล้วบทต่อไปไปอยู่ข้างบนห้อง
คุณพ่ออย่าถือคนบ้านะ
อ้าว ไปพ่อไป
เลือนแล้ว
เฮ้ยแต่ผมชอบคุณพ่อนะ เขาเขาเขาสุดยอดเรื่องถอนหายใจเลยนักแสดงคนนี้เก่งมากอะไรคุณทัพทีมนี่ก็เอาด้วยกับเขาเนี่ยไม่เนียนเลยไปเดี๋ยวไปวางแผนกันข้างบนห้องตัดต่อนะครับทุกคนรับชมตอนต่อไปได้ขั้นขึ้นขั้นซีนไปทาง ตัดไปห้องตัดต่อเลย Let's go ตัดต่อให้แล้วนะทีมตัดต่อกูตัดต่อให้แล้วนะ ใส่ซอยให้ไปหัวร้อนด้วยตอนนี้ cut scene มาเลย cut scene มาปั๊บเข้ากีตาร์โกโก้อย่าลืมซื้อได้
คีต้าโกโก้มาแล้ว โกโก้คุมหิวกลิ่นอัลมอนด์หอมเข้มข้น อร่อย ไม่หิวจุกจิก สั่งซื้อได้ที่ TikTok Shop Shopee Lazada
มาที่ปัจจุบันนะครับทุกคนตอนนี้อะไรครับทีมคุณนี่ก็แกล้งผมไม่บอกเฉลย
ผมไม่ได้แกล้งแล้วผู้ใหญ่นั่งอยู่ผมไม่กล้าด่าคุณคุณ
เอาไป
ให้เกียรติผู้ใหญ่เขาหน่อย
ของจริงของจริง
ไม่ถึงอะไรของจริง
พ่อตาลคุณคุณจะเอาอะไร
หน้ามึงบอก
อะไรไม่แล้วผมถามแล้วพ่อเขาทำอะไรหรือยังคุณถ้าผมเอา
ก็ผมรู้ไงว่าเขากำลังจะแกล้งผม
แกล้งอะไรอ่ะแกล้งอะไร
นี่ไงชานมอ่ะรู้จะมาพ่นในผมไงผมเลยพ่นก่อน
เขาแค่กินเฉย
เนี่ยในช็อตต่อไปเนี่ยเป็นทำหน้าตึงแล้วจะต่อข้างบนเนี่ยผมจะไม่รู้ได้ยังไงคุณนักเกม
ๆแล้วแต่ไอ้บ้า
เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูแผนไม่เป็นไปตามที่คาดบทไม่ได้มาเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูที่คุณพ่อ acting ไงข้างบน โอ้โห ตายแล้ววางแผนอะไรก๊อฟบอกมาอย่างนี้มึงอยากให้แบมใหม่อีกรอบเปล่า
ไม่ผมไม่ได้วาง
เอาจริงๆเขาวางแผนยังไงเขาจะเล่นบทยังไงต่อ
ไม่เขาเน้น
เนี่ยห้องนี้ก็มีกล้องกูเห็นอยู่อยู่ไหนวะยังไม่มี
พี่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
พ่อพี่ตาจริงๆผมเคยเห็นรูป
ไปนะ
พ่อพี่ตาจริงๆ
อันนี้พ่อเขาจริง
จริง
acting ดีขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ไอ้ไก่ก็ acting ดีขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ของ
ไอ้ปลอมไอ้ใส่มึงเล่นดีขึ้น
ไม่ใช่พ่อจริง
นี่นี่เอาทั้งหมดเหรอครับทั้งประตูเลยเหรอมึงจะอยู่ฝั่งไหนพ่อปลอมปะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมพ่อปลอมไอ้ก๊อฟจับมือเยี่ยม
พ่อกู
ไอ้กอล์ฟมึงกลัวมั่วซั่ว
พี่ก่อนพี่ขึ้นมานะพวกผมนั่งทำงานกันปกติไม่มีใครวางแผนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยมีพี่ขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างดูเป็นคอนเทนต์ไปหมดเลย
ใช่
พ่ออาจจะต้องแบบตาลพ่อไม่ชอบที่เนี่ยลูกเรากลับบ้านกันเถอะอย่าไปอยู่ในสตูเนี้ยหัวหน้าไม่มีมารยาทป่ะลาออกเถอะลูก
มันก็ไม่ใช่พี่
ก็รู้สิครับ
นั่นเอาแล้วพ่อตึงแล้วมึงอุ้ยพ่อตึงแล้
พ่อจริง
ว
พี่
อุ้ยตายแล้วอุ้ยเสียงได้นะครับคุณพ่ออ้าวลืมบทเหรอไม่พูดต่ออ่ะเฮ้ย
อะไรว่าอะไร
อันนี้เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเอตานกูถามจริงไอ้ตาลมันจ่ายโบนัสพวกมึงแล้วเนี่ยเล่นดีชิบหายปกติไม่เนียนเลยอ่ะ
อยู่ก็ไม่เชื่อสักอัน
เอออยู่ๆก็กลายเป็น acting ซะงั้นกู
มันไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรทุกวันพี่
นี่
เออพี่แบบเดียวเอง
ไม่พี่ไม่ยุ่งแล้วเนี่ยพี่ดู
ห้องน้ำอยู่ไหน
เฮ้ยมาแล้วห้องน้ำ
โอ้ไปเข้าข้างล่างดีกว่าข้างบนไม่น่าเข้าแล้วพ่อปะโอ้ป้าไปข้างล่าง
บทบทห้องน้ำ อย่าบอกนะขี้ไม่กด บทเข้าห้องน้ำแล้วเฮ้ยบทเข้าห้องน้ำแล้ว action action
พ่อผมไปเยี่ยวเขาก็ไปฉี่ไปเข้าห้องน้ำเอาไงพี่
เอาแล้ว
เอ๊ะ พ่อพี่
เร็วๆไปไปไอ้แก
พ่อผม
จะดีเหรอครับพี่เป็นเจจับไว้
พี่พ่อ พ่อ
เอาเลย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 
พ่อดึงออกไปพ่อ
กูแกล้งพ่อมึงก่อนแล้วกันในตา
พ่อของพี่
พ่อเอาเลย
อะไรเนี่ย พ่อ
อะไร
พ่อผม
เอาเข้าไปกับพ่ออะไรมึงอะไร เออ
เป็นไรไหมพ่อ พี่เอกพี่มันอันตรายพี่ว่าผมอายุเยอะแล้ว
ไอ้แน่ ยอมรับมาซะดีๆว่าเอามาแกล้งเอาเงียบหมดสตูเลยเอาแล้ว คุณพ่อครับพูดดังๆครับไม่ไม่เสียงไม่ไม่ถึง
ภานุ
อะไรครับทีม
นี่คุณไปดูทำไมในตะกร้าเฟิร์นดิมีหายไปสักตัวไหมมาดูนี่
เฮ้ยข่าวว่าเจ็บไหมด้วยเฮ้ยตายแล้วเก่งทำดีมากพรุ่งนี้ไม่ต้องมาฝึกงานแล้วผ่านต่อไปจะเป็นฉากเรียกน้ำตาเอกภาณุแกล้งคุณพ่ออะไร
ดู หายไปสักตัวปะ
ไม่รู้ไม่เคยนับอยู่แล้วไม่รู้เรื่องอะ
มันไม่หายมันครบเนี่ย
พอเฉลยเธอเหนื่อยแล้วเนี่ยเร็วมาเฉลยเธอเร็ว มาเมื่อไหร่จะคัดกล้องเร็วเฉลยเถอะ สรุปไม่ยอมเฉลยจริงๆใช่ไหมเนี่ยสงสัยไปวางแผนอยู่โอ้ยพอเถอะจริงๆจะเอาพ่อปลอมมาใครก็รู้ผมยังเอาพ่อแป้งปลอมมาแกล้งพวกคุณเลยไม่ผมจะไม่รู้ผมอาบน้ำร้อนมาก่อนจะถลอกหมดแล้วเนี่ยขึ้นไปนะดูบทนะลูกออกจากบริษัทนี้เถอะพ่อไม่ไหวแล้วตาลออกเถอะลูกบอกมันออกดีกว่าป่ะเดี๋ยวนะโอ้ยแล้วบทเป็นอย่างนั้นแน่นอนชัวร์พระทีมไปฟังป่ะเนี่ยพระทีมพระทีมเนี่ย
เออพอเถอะ อะไร
ขึ้นไปฟังด้วยกันเนี่ยจะได้รู้มันไม่เนียนไปเนี่ยขึ้นไปฟังแล้วพอขึ้นไปฟังปั๊บเดี๋ยวได้ยินเลยอุ้ยคุณหลุดยิ้มหลายรอบแล้วที่มาผมเห็นเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้หลุดยิ้ม
ไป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 
หลุดยิ้มอะไรไม่แล้วถ้าสมมติว่าขึ้นไปแล้วแบบว่าเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นอะ
ฮะให้ตบหัวเก่งเลยจริง
นี่โดนแกล้งทุกวันเลยเหรอ
ก็ บ่อยบ่อยว่าก็บ่อยอยู่นะอาทิตย์หนึ่ง
หลายวันอะอาทิตย์
แล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์แกด้วยครับพ่อ
อยู่แบบนี้ก็ประสาทเสียแย่เลยอะ
ก็
นิดนึงครับพ่อนิดนึง
นิดนึง
เพราะว่าเก็บของเถอะเจ้านายแม่งเล่นไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่เลยอะ
เก็บของคือ
กลับบ้านพ่อบอกให้กลับบ้าน
ไอ้นี่ บอลใช้กลับบ้านเราจะได้แบบมึงไปเต้นคอกี้หน้าบ้านตุ๋ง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 อะไร
เก็บของกลับบ้านเลยไป
อุ้ยมาแล้วบท
พ่อหางานให้
วันนี้แหละพ่อ
เออเดี๋ยวนี้เลย เร็ว
ไปเฉลยหน้าบ้านเลยตุ๋ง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  อะไรอุ้ยไอ้ไก่มึงเล่นเนียนเกินวันหลังมาเป็นนักแสดงนะ
เอ้าพี่ยังไม่มีพี่ตาลแล้วตาต่อทำยังไง
ปิดคอมด้วยครับ
เดี๋ยวมันก็ไปเฉลยหน้าบ้าน
มันไม่มีเฉลยพี่มันเรื่องจริง้
โอ ย
เรื่องจริงมันไม่เฉลย
กูถามจริงๆมึงตัดมากี่คลิปมึงก็รู้ว่าพ่อปลอม
พ่อจริงๆพ่อจริง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขบทน้ำตาใส่เสื้อ
พอได้ยังครับไปตาลเก็บของกลับ
อุ้ย อุ้ยตายแล้วกูจะกลับแล้วทุกคนกูจะกลับแล้วไปรอเฉลยเฮ้ยตังตังตัง
เร็ว ไม่เลยเหรอ
พ่อพี่บอกแล้ว
พี่พี่วิ่งรอเฉลยก่อนนะพี่วิ่งรอเฉลยกลับบ้าน
พ่อพี่บอกแล้วว่ะ
เฉลยแล้วเฉลยแล้วพี่จะจบแล้ว
โทษทีพ่อพี่บอก
เดี๋ยวเต้นตูดคอกี้
พ่อจะให้ไอ้ตาลกลับแล้ว
อุ้ยตายแล้วพ่อพ่อเสียงเข้มแล้วถึงไฮไลท์คลิปแล้วตอนนี้กราฟคนดูจะพุ่งสูงปี๊ดเอาแล้วคุณพ่อจะทำตูดคอกี้รอแล้วพวกมึง มาแล้วคุณพ่อมาแล้วเออจริงคุณจริงจังนะเครียดด้วยอุ้ยตายแล้วนะอุ้ยอุ้ย
กลับบ้านเลยเหรอ
ไปไหน
ไม่พ่อ
กลับเลยกลับเลยตาล
อุ้ยตายแล้วเสียงเข้มเลยกับเลยกับเลยตาย
พา
เดี๋ยวไปหางานที่อื่น
ยังไม่รู้เรื่อง
พ่อหาให้
อุ้ยหางานใหม่เลยตาลตายแล้วไปสุดเลย
จะทำยังไงให้เชื่อวะ
มีรูปไหมรูป
อ่ะอ่ะเออทำไมไม่เปิดรูปวะ
เออ
ตัดต่อ
โอ้โห
งั้นให้ดูอะไรก็ก็ตัดต่อหมดแล้วทางนั้นอ่ะ
อ่ะดูดูก่อนดูก่อนคุณไม่เชื่อเขาอีก
ลอยจัดเลย
ดูดี
แสบตา
พี่ได้ดูรูปวันรับปริญญาผมปะเนี่ย
กูไม่ได้ไปงานมึงกู
ก็ใช่ไงพี่เลยไม่เห็นพ่อผมไง
อ๋อเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เขาจะเป็นนักแสดงได้ไงเมียมาตั้งแต่ตอนรับปริญญาแล้ว
มีรูปไปที่แม่บัตรประชาชน บัตรประชาชนนี้มีแม่นามสกุลแก้วเนตร
มาหาหลักฐานในคลิปเมื่อไหร่จะคัดเนี่ยคุณพ่อจะเต้นท่าคอกี้เกิร์ลเมื่อไหร่เนี่ย
พี่พี่เอกพี่
นี่ อ่าเนี่ยตระกูลที่พี่ชอบล้อ
ดูหน้านี้ใช่ไหม
ดูนามสกุลดูนามสกุล
ใช่ไหมตระกูลเนี้ย
แก้วเนตรแล้วดูหน้านี้พี่นะ
อ่าเนี่ยอ่า
ไปตาเร็วกลับ
ไปไม่ได้ตัดผมยาวเหรอ
ก็บอกแล้วพี่
เอาพี่พ่อผมก็ตัดผมไงผมไม่ได้อยู่ตลอดชีวิต
อันนี้เอาจริงเอาจริงไม่ได้
เอาพี่ดูนามสกุลที่มันแก้วเนตรไหมเนี่ยเนี่ย
จริง พี่
เฉย
พูดกี่รอบแล้ว
กวินทร์แก้วเนตร
ปากเป็นปากแขนอะ
เออบอกตั้งแต่แรกแล้ว
พี่ก็ยังจะมาเขาพี่เกิลทำคอนเทนต์นั่นน่ะ
พี่ก็ อย่างเดียวเลย
ขนลุกเลยอะ
จริงๆเอาเรื่องจริงเนี่ย
ดูลูกแป๊บนึงพ่อแป๊บนึง นี่ดูลูก
รับปริญญาไม่เป็นไรครับพ่อเดี๋ยวผมเก็บเองครับ ครับ ผมผมคิดว่าน้องเอาเอาเอานักแสดงมาแกล้งจริงนะเพราะที่ว่าปกติเล่นกันตลอดคือเขาชอบเอานักแสดงแบบพ่อแม่ตายายปู่ย่าอากงอาม่ามาครับผมก็เลยคิดว่าพ่อปลอม
ไม่พี่อะแกล้งเยอะจนจนแบบจน
ใช่พี่
หลอนไปหมดแล้ว
หลอนเข้าไปเอง
พี่อะหลอนอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย
พอมาจริงพี่ก็ไม่เชื่อ
จริงๆน้องทำงานดีมากครับคือเนี่ยเดี๋ยวปีนี้จะสิ้นปีแล้วเดี๋ยวผมขึ้นเงินเดือนให้น้องเขาเยอะๆเลยฮะ
มีพูดว่าอะไร
เดี๋ยวผมจะขึ้นเงินเดือนให้น้องเขาเยอะแล้วคุณพ่อใจเย็นฮะเดี๋ยวพ่อ
เอาปีนี้ขึ้นด้วยเหรอพี่
ฮะใช่เดี๋ยวขึ้นให้ครับ
พูดว่าอะไรนะ
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวผมจัดการขึ้นเงินเดือนให้ให้โบนัสดีๆแล้วมันจะใกล้สิ้นปีแล้วน้องเขาเป็นคนขยันครับจริงๆน้องอาจจะติดเล่นมากแต่จริงๆเขาเป็นคนขยัน
พูดแล้วนะพี่
ฮะ
พูดแล้วใช่ไหม
เอาผมพูดแล้วไม่คืนคำครับผมเป็นคนแบบไม่คืนคำครับใช่
งั้นเดี๋ยวพี่พี่นั่งตรงนี้ไปนึงเปิ้ลมาถ่ายปกหน่อยเร็วเปิ้ลมาถ่ายปกหน่อยเร็วเปิ้ลมาถ่ายปกหน่อยเร็ว
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ไหว้พ่อเลยพี่ไหว้พ่อเลย
ขึ้นเรือพูดเลยนะ
เอาถ่ายปกพี่ถ่ายปกยังไงถ่ายปกยังไงถ่ายปกยังไง เอาถ่ายปกถ่ายปกถ่ายปก
รู้เยอะเหลือเกินเก่งซะด้วย
คลิปชื่อว่าคลิปชื่อว่าพ่อทีมงานบุกสตู วงเล็บของจริง เดี๋ยว เดี๋ยวโอนค่านักแสดงให้ฮะ อ่ะเดี๋ยวอย่าลืมถ่ายนะแมวที่นี่ถ่ายหรือยัง
จริงผมเล่นให้เฉย ผมรู้อยู่แล้วว่าพ่อปลอมไงฮะถ้าผมไม่ผมไม่เชื่อคลิปก็ไม่จบสักทีไง ผมรู้อยู่แล้วไอ้ตาล
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายปกให้ด้วยนะ
ฮะ
เดี๋ยวพี่พ่อทำท่าอะไร
เออถ่ายปกเดี๋ยวคุณพ่อลองทำหน้าชี้อย่างงี้เดี๋ยวผม
พี่ไหว้อ่ะ
คุณพ่อทำหน้าเศร้าๆ
โอเค เดี๋ยวแคปจอดนี้เลย อันนี้เศร้าหรือเสียหน้าตัว
อย่าลืมกินคีต้าโกโก้